สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาบอกวิธีโหลด ARK Mobile จาก Google นะครับสำหรับมือถือคนที่เขาเรียกว่าไม่รองรับหาโหลดใน Play Store แบบนี้ไม่ได้นะครับ พี่เข้า Play Store ให้ดูนะครับ อันนี้ก็ใช้โทรศัพท์ Infinix Hot เขาเรียกว่า 30 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัว i นะครับ เราเข้า Google Play ดูนะครับ ค้นหาเกม ARK มันจะไม่มีให้โหลดนะครับ นี่นะครับ ใน Google Play Store นี้มันจะไม่มีให้เราดาวน์โหลดนะครับ ก็เป็นมือถือรุ่นใหม่ๆ มันไม่รองรับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการดาวน์โหลดจาก Google นะว่าต้องดาวน์โหลดยังไงบ้างนะครับ ก็โทรศัพท์รุ่นนี้ก็เป็น Infinix Hot 30 นะครับ ตัว RAM 8 ROM 128 นะครับ ก็เพิ่มคำว่าแรมเสริมได้เป็น 16 จิกนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในสเปคข้างในนะครับ นี่นะครับ ก็สเปคก็มีดังนี้นะครับ นี่นะครับ Infinix Hot 30 นะครับ ความจำก็ 128 นะครับ แรมก็ 8 นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ GPU ของ Helio G88 นะครับสำหรับเล่นเกมนะครับ ก็พี่ทดสอบ test โหลดมาแล้วนะครับ เกม ARK ก็เล่นได้ปกตินะครับ สามารถปรับเขาเรียกว่ากราฟิก Epic สุดได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าไม่ได้ลองไปบ้านใหญ่แต่ก็เล่นได้นะครับ พอเล่นได้นะครับมันไม่ถึงกับลื่นมากนะครับ ก็ราคาก็พี่ซื้อแถวร้านข้างบ้านก็ได้ราคาที่ 4,799 บาทนะครับ แต่ถ้าคนที่สั่งออนไลน์นี่น่าจะได้ราคาถูกกว่านี้นะครับ ในพวก Lazada Shopee พวกนี้นี่ก็ราคาน่าจะเหลือประมาณ 4,600 นะครับ ได้ตัว 256 จิกเลยนะครับ ความจำเอาแล้วนะครับ เรามาเข้าเรื่องการดาวน์โหลดของเกม ARK กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็กดเข้าใน Google เลยนะครับ เราก็พิมพ์หา ARK แล้วก็ดาวน์โหลดอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ให้เรากดเลือกตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดด้วยหน้าเว็บตัวนี้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดตัวนี้เลยนะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งนิดหน่อยนะครับ จะรอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมี อันข้างล่างนี้เราดาวน์โหลดแอปตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ มันจะดาวน์โหลดเป็น APK ลงไปในเครื่องนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ ก็ดาวน์โหลดเร็วช้าก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วเรากดเปิดเลยนะครับ แล้วก็กดอนุญาตให้มันติดตั้งในเครื่องเราได้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะอยู่ใน ตัวจัดการไฟล์ของเรานะครับ กดเข้ามานะครับ นี่นะครับคือแอปตัวนี้นะครับ ติดตั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเปิดเลยนะครับ ที่จริงถ้าเรากดเปิดจากนั้นนี่มันก็จะต่อให้เราติดตั้งเกม ARK เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็กดเข้าไปที่เกม ARK แล้วมันก็กำลังดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 2.3 จิกนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพวกเกมอะไรต่างๆในแอปตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ามันดาวน์โหลดเสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดติดตั้งเลยนะครับ กด install นะครับ กดอนุญาตเลยนะครับ อนุญาตตรงการติดตั้งแอปของตัวนี้นะครับ มันก็จะติดตั้งเกม ARK ลงในเครื่องของเรานะครับ ตอนนี้มันก็จะดาวน์โหลดไฟล์ OBB ของตัวเกมลงไปนะครับ การใช้วิธีนี้เราไม่ต้องไปแตกไฟล์นะครับ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งเราไปดาวน์โหลดไฟล์แยกมาเราต้องไปแตกไฟล์ย้ายไฟล์เข้าของไฟล์ Android นะครับ อันนี้เราไม่ต้องทำนะครับ มันก็จะย้ายให้เราหมดเลยนะครับ มันก็จะง่ายสะดวกสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับ ก็ดาวน์โหลดไฟล์ OBB หน่อยนะครับ มันก็ไฟล์ก็น่าจะใหญ่หน่อยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะแตกไฟล์ให้เราเองเลยนะครับ มันก็จะให้เราติดตั้งเกม ARK นะครับ ก็ติดตั้งไปเลยนะครับ ก็รอมันติดตั้งสักครู่นะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาในแอป ในเครื่องโทรศัพท์เราแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ตรงหน้าจอหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดลงเครื่องได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปในเกมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในเกมใหม่นะครับ เอาละนะครับ ตอนนี้เราก็กดเข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็พี่ก็จะปรับ ตั้งค่านี้ก็ให้มันเป็นค่าเริ่มต้นเลยนะครับ เพื่อทดสอบว่าโทรศัพท์มันเล่นไหวหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็จะปรับงี้ไปก่อนนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้พี่ก็จะเล่นเซิร์ฟออนไลน์ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่พี่เล่นประจำอยู่นะครับ เป็นเซิร์ฟของพี่เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดใส่รหัสผ่านนะครับ กดเข้าเกมไปเลยนะครับ ก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ให้ทักลิงก์ Messenger ใต้คลิปมาได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็เป็นหมวด PVE นะครับ รองรับคนได้ 20 สล็อตครับตอนนี้ เดี๋ยวถ้าช่วงปิดเทอมจริงๆ ถ้าคนเล่นเยอะพี่ก็จะเพิ่มสล็อตขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ภาพสีสันในเกมก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหมวด medium เขาเรียกว่าปรับกราฟิกระดับกลางนะครับ ก็เล่นได้สบายอยู่นะครับนี่นะครับ ถ้าปรับ low อะไรก็น่าจะเล่นลื่นกว่านี้นะครับ อันนี้ระดับกราฟิกก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองปรับขึ้นไป เป็น high ดูนะครับ เอา high แล้วก็ความละเอียดเอาเป็นสุดเลยนะครับ นี่นะครับความละเอียดสุดก็ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้าไปบ้านหลังใหญ่ๆไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ แต่ก็ราคาประมาณนี้นะครับ 4,000 กว่านี่ก็เล่นได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ นี่นะครับสีสันในเกมก็ สวยอยู่นะครับ เป็น CPU Helio G88 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวปรับเป็น Epic ดูนะว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ Apply นะครับนี่นะครับ Epic ก็ได้นะครับ ถ้าโทรศัพท์ไม่แรงจริงนี่ไม่สามารถปรับ Epic แล้วก็ ความละเอียดขึ้นสูงได้นะครับ ก็ถือว่า ลื่นในระดับแบบล่างๆนะครับไม่ถึงกับว่าลื่นปื๊ดนะครับ ก็ อันนี้มันก็เขาเรียกว่า refresh rate มันได้ถึง 90 เฮิรตซ์เลยนะครับ ความละเอียดหน้าจอของมันนี่ก็สีสันก็ใช้ได้นะครับในราคานี้นะครับ เท่าที่พี่ดูนี่ราคา 4,000 นี่ไม่มีตัวไหนที่เล่น ARK ได้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าจะเป็นตัวนี้นะครับที่เล่นได้นะครับแล้วก็ปรับ Epic แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าบ้านเข้าบ้านหลังใหญ่นี่พี่แนะนำให้ปรับเป็น ภาพ low ดีกว่านะครับน่าจะไม่ค่อยไหวนะครับมันก็มีอาการค้างหน่อยนะครับนี่นะครับ เพราะข้างหน้านี้มีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่นะครับเปิดเครื่องปั่นไฟเทคอยู่นะครับ นี่นะครับก็ปรับ เรียกว่าปรับภาพเป็น Epic ก็เล่นได้นะครับ เดี๋ยวพี่ลองปรับ low เล่นปกติดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ low แล้วนะครับ นี่นะครับถ้า low นี่ลื่นเลยนะครับ เล่นได้สบายนะครับ ปรับแค่ low ก็พอนะครับ เนี่ยมันก็มีอาการค้างๆนะครับ ก็ ราคา 4,799 ก็เล่นได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับ สำหรับมือถือน้องน้องคนไหนที่ดาวน์โหลดเกม ARK ใน Play Store ไม่ได้ก็ลองไปทำดูนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะมีบ้านหลังใหญ่ๆนะครับ มีสัตว์เต็มบ้านนะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆนะครับ ก็ลองทำตามคลิปที่พี่บอกข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถ ดาวน์โหลดเกม ARK ที่มือถือที่ไม่รองรับมาเล่นได้เลยนะครับ เอาละนะครับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็มาบอกวิธีการเขาเรียกว่าดาวน์โหลดเกม ARK ที่มือถือที่เครื่องที่มันไม่รองรับนะครับ ส่วนใหญ่มือถือที่รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันจะไม่รองรับนะแต่สเปคมันได้นะครับ ลองใช้วิธีนี้ได้นะครับ ถึงจะดาวน์โหลดมาเล่น เซิร์ฟออนไลน์ออฟไลน์อะไรได้นะครับ เอาละครับคลิปวิดีโอนี้ก็มาสอนแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ทักลิงก์ Messenger มาได้นะครับ ก็ในเซิร์ฟก็มีของ donate ต่างๆ ให้ donate เข้าเล่นนะครับ ก็ ทำรายการเขาเรียกว่า donate ของไว้แล้วนะครับ มีกลุ่มด้วยนะครับ คนที่เล่นก็ให้เข้าไปในกลุ่มไว้นะครับ เวลามีข่าวสารอะไรพี่ก็จะไปแจ้งในกลุ่มนะครับ กลุ่มตอนนี้ก็มีคนอยู่ในนั้นประมาณ 4,000 กว่าคนแล้วนะครับ ก็สนใจเข้ากลุ่มก็กดเข้าไปได้นะครับ ต้องใส่รูปโปรไฟล์ด้วยนะครับ แล้วก็คนที่จะเข้าเล่นเซิร์ฟก็ให้เขาเรียกว่ารายงานตัวนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ชื่อเล่นเพศอายุแล้วก็เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป หน้าตัวเองส่งมาด้วยนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ แล้วคลิปวิดีโอนี้ก็ มาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม ARK สำหรับมือถือที่ไม่รองรับแค่นี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ